ในโลกของ Family Guy ครับตัวละครจำนวนมากก็จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นมุกตลกชั่วคราว หรือบางครั้งก็จะเป็นมุกที่จบไปในตอน แต่จะมีแค่ไม่กี่ตัวละครนะครับที่เส้นทางชีวิตของพวกเขาเหล่านั้น จะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและมากมาย และอาจจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมอย่างแท้จริงหนึ่งในนั้นนะครับคือตัวละครที่มีชื่อว่า Diane Simmons อดีตผู้ประกาศข่าวช่อง ห้า Quahog ไฟว์ News เรื่องราวของเธอนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาให้ทุกคนได้ฟังไปพร้อมกันครับ Diane Simmons ครับ เธอเป็นผู้ประกาศข่าวหญิงประจำช่อง Quahog ไฟว์ News โดยทำหน้าที่ขาคู่ครับกับนักข่าวอย่างทอมทักเกอร์นับตั้งแต่ตอน Death Has a Shadow จนถึงก่อนเหตุการณ์ในตอน And Then There Were Fever ครับ เธอนั้นนะครับเป็นตัวละครที่ให้เสียงพากย์โดยคุณลอรี่อลัน และก็เป็นนักแสดงหญิงผู้มีผลงานพากย์มาแล้วก็มากมายครับ
I don't know what's going on.
ในช่วงแรกของซีรีส์ครับไดแอนถูกวางบทให้เป็นผู้ประกาศข่าวหญิงที่ดูมีความเป็นมืออาชีพ สุขุม และมีเคมีบางอย่างที่เข้ากับทอมทักเกอร์ ถึงขั้นที่หลายครั้งครับถูกสื่อเป็นนัยๆว่าพวกเขาทั้งคู่นั้นมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวด้วยกันนั่นเอง แต่ความสัมพันธ์นี้ครับค่อยๆแปรเปลี่ยนไปเป็นการทะเลาะกันที่มันมากขึ้น มีการประชดประชันกัน และการเหยียดหยามที่เผยเห็นในทางทีวีอยู่เป็นประจำ รูปลักษณ์ของไดแอนครับคือเธอจะมีรูปลักษณ์เป็นผู้ประกาศข่าวหญิงในอุดมคติของโทรทัศน์อเมริกัน คือมีผมสีเข้ม ทรงผมเนี้ยบ เสื้อผ้าทางการและบุคลิกที่แสดงถึงความมั่นใจ และการควบคุมสถานการณ์ได้ดี เธอครับคือตัวแทนของผู้หญิงที่ต้องสมบูรณ์แบบเมื่ออยู่ต่อหน้ากล้อง แต่ภาพลักษณ์นี้ครับกลับซ่อนความไม่มั่นคงภายในจิตใจ โดยเฉพาะเมื่ออายุเธอก้าวใกล้เลข สี่สิบ ซึ่งก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวละครไดแอนที่ทำให้เธอนั้นไม่ได้กลัวเพียงแค่เรื่องอายุที่มันมากขึ้น แต่กลัวการถูกแทนที่ การสูญเสียอำนาจ และการไม่เป็นที่ต้องการในโลกสื่ออันโหดร้ายนี้อีกต่อไป ไดแอนครับเป็นตัวละครที่มีความทะเยอทะยานสูง หลงใหลในภาพลักษณ์ ความสำเร็จ และการจะกลายเป็นที่ยอมรับครับ เธอมีด้านที่ชอบเหยียดและอคติ ซึ่งปรากฏอย่างตรงไปตรงมา เช่น เธอเคยพูดตลกครับว่าเธอเป็นพวกชอบเหยียดผิว หรือการแสดงท่าทีเย้ยหยันต่อกับผู้พิการร่วมกันกับทอมในตอน Lady Willing and Disabled ครับ
Well, Tom, I just plain don't like black people. <laughs>
You guys, we're still on in Boston?
ส่วนในตอน Patriot Game ยังมีการเปิดเผยอดีตส่วนตัวของเธอว่า เธอเคยมีสามีที่ตุยไปแล้วครับ และด้วยประโยคหลุดของทอมที่พูดถึงเรื่องนี้กลางรายการ มันก็ทำให้ไดแอนนะครับถึงกับร้องไห้ออกทีวี แสดงให้เห็นเลยว่าภายใต้ความแข็งแกร่งของเธอนั้น เธอก็คือคนที่เปราะบางอย่างยิ่งครับ นอกเหนือจากการรายงานข่าวไดแอนยังเป็นพิธีกรรายการทอล์กโชว์ชื่อไดแอนซึ่งเป็นการเปิดโอกาสครับให้เธอได้ทำงานในจุดที่เธอสนใจอย่างเต็มที่ รายการนี้ครับถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อเปิดโปงความลับหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะความลับของครอบครัวกริฟฟิน อย่างในตอน fifteen Minutes of Shame และเธอนะครับก็ชอบใจมาก ๆ นะกับการได้ทำสิ่งนี้ นอกจากนี้แล้วนะครับตัวไดแอนยังมีงานอดิเรกที่เธอชอบทำก็คือในศาสตร์ของศิลปะ นั่นก็คือการเป็นนักแสดงครับ เธอเคยแสดงภาพยนตร์ที่ทำขึ้นโดยนักศึกษาในช่วงมหาวิทยาลัย พูดง่ายๆครับก็คือแสดงหนังของคณะ และอย่างในตอน The King is Dead ครับ เธอได้รับบทเป็นตัวละครแอนนาในเรื่อง The King and I โดยเป็นการแย่งบทนะครับมาจากลอเรต้าบราวน์อย่างไร้ความลังเล และไม่สนว่าอีกฝ่ายจะคิดยังไง อย่างไรก็ตามครับเมื่อปีเตอร์กริฟฟินเข้ามารับบทควบคุมการแสดง และได้เปลี่ยนบทตัวละครแอนนาให้กลายเป็นนักฆ่าไซบอร์กที่มาจากอนาคตไดแอนซึ่งทนต่อความไร้สาระนี้ไม่ได้ครับก็ได้กลายเป็นหนึ่งในไม่กี่คนครับที่เลือกเดินออกจากโปรเจกต์นี้ แสดงให้เห็นเลยว่าเธอนั้นจริงจังกับการแสดงและสิ่งที่เป็นศาสตร์แห่งศิลปะมากขนาดไหน แต่แล้วครับเหตุการณ์ที่เป็นจุดแตกหักมากที่สุดของตัวละครนี้ ก็อยู่ในตอนอย่าง And Then There Were Fewer ครับเพราะนี่คือบทสรุปของ Diane Simmons อย่างแท้จริง เมื่อเธอครับถูกจับได้ว่าเป็นฆาตกรที่อยู่เบื้องหลัง การตุยของตัวละครต่างๆมากมาย ได้แก่เจมส์วูด มูเรียลโกลแมน ดิเล็กมิลครอก พิซิล่า และสเตฟานี แรงจูงใจของไดแอนครับคือการแก้แค้น เธอนั้นถูกเจมส์วูดทิ้ง และทอมทักเกอร์เองก็โน้มน้าวให้สถานีหานักข่าวคนใหม่มาแทนที่เธอ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองครับถูกลดคุณค่าทั้งในฐานะผู้หญิง และฐานะผู้ประกาศข่าว แผนการของไดแอนครับคือการที่เธอจะจัดการกับเจมส์วูดและใส่ร้ายทอมทักเกอร์ แต่เมื่อโลอิสครับมารู้ความจริงนี้เข้า ไดแอนก็พยายามจะจัดการโลอิสเช่นกัน ก่อนที่เธอนะครับจะถูกสตูวี่ยิง headshot ด้วย sniper และตกหน้าผาลงสู่ทะเล ก่อนจะเสียชีวิตในที่สุดในวัย สี่สิบ ปีนี้ และคุณเซธแม็กฟาร์เลนครับผู้แต่งเรื่อง Family Guy ก็ได้ยืนยันผ่านทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าไดแอนเธอเสียชีวิตจริงๆ และจะไม่กลับมามีบทบาทเป็นตัวเป็นตนในเรื่องนี้แล้ว และถึงแม้ไดแอนนะครับจะเสียชีวิตไป แต่เธอก็ยังคงถูกกล่าวถึง และปรากฏตัวในรูปแบบต่างๆ อีกหลายครั้งนะ อย่างการเป็นหลุมศพในตอน Switch the Flip เป็นภาพหลอนในตอน Coma Guy หรือกล่าวถึงอีกหลายตอนหลังจากนี้ เรียกได้ว่า Diane Simmons ครับเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวละครของ Family Guy ที่มีจุดจบถาวรอย่างแท้จริง และมีเส้นเรื่องแบบโศกนาฏกรรม ที่เรียกได้ว่าน่าเศร้าสุดๆครับ ผมต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับว่า Diane Simmons นั้นเธอไม่ใช่แค่ผู้ประกาศข่าว แต่เธอคือภาพสะท้อนของความกดดันในสายงานอุตสาหกรรมสื่อ ความกลัวที่จะถูกแทนที่ หรืออันตรายนะครับของการผูกคุณค่าตัวเอง เข้ากับเรื่องของชื่อเสียงและอำนาจมากเกินไป เพราะถ้าหากว่ามาถึงจุดหนึ่งที่มันไม่เป็นดังที่เราคิด เราก็อาจจะแตกสลายและอาจจะจบลงอย่างกับไดแอนได้นะ เธอครับเป็นตัวละครที่ถูกสร้างด้วยจุดเริ่มต้นที่เป็นนักข่าวผู้มีความน่าเชื่อถือ แต่ในบทสรุปสุดท้ายครับ เธอก็จบลงในฐานะตัวละครที่มีชีวิตอันมืดมนและน่าเศร้ามากอีกตัวหนึ่งครับ และนี่ครับก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัวละครอย่าง Diane Simmons ยังคงเป็นที่พูดถึง แม้ตัวเธอ จะหายไปตลอดกาลแล้วก็ตามครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับที่พูดถึงเรื่องราวของตัวละคร Diane Simmons จากการ์ตูน Family Guy ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับ หากว่าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย และถ้าอยากจะดูข้อมูลของการ์ตูนเรื่องไหนหรือว่าของเกมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะ เพื่อที่ผมจะได้ลองทำข้อมูลนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอาจจะทำ Family Guy ไปก่อนเลยกันเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย